กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับพวกเราเปิดตำนานกันต่อครับ ในคลิปนี้จะพาไปเจาะตำนานวัดพนัญเชิง ตำบลสำเภาล่ม จุดบรรจบเจ้าพระยาป่าสัก น้ำเชี่ยวทำเรือล่ม จะเป็นอย่างไรเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ตำนานพระเจ้าสายน้ำผึ้งกับพระนางสร้อยดอกหมาก เป็นมุกปาฐะที่เล่าเรื่องราวของกรุงศรีอยุธยา ช่วงก่อนการก่อตั้งเมืองในสมัยพระเจ้าอู่ทองเป็นเรื่องเล่านิทานพื้นบ้านที่มีความเชื่อมโยงกับวัดพนัญเชิง รวมถึงพื้นที่นอกเมืองทางทิศใต้ของกรุงศรีอยุธยา ตำนานเรื่องนี้ปรากฏอยู่ในเอกสารประวัติศาสตร์สองแหล่งคือ พงศาวดารเหนือ และคำให้การของชาวกรุงเก่า ในพงศาวดารเหนือกล่าวถึงตำนานเรื่องนี้ กล่าวโดยสรุปคือ พระเจ้าสายน้ำผึ้งทรงรับพระนางสร้อยดอกหมาก พระราชธิดาพระเจ้ากรุงจีนมาเป็นพระอัครมเหสีถึงที่เมืองจีนด้วยพระองค์เอง เมื่อพิสูจน์บุญญาบารมีให้เป็นที่ประจักษ์แก่พระเจ้ากรุงจีนแล้ว จึงเดินทางกลับมายังกรุงศรีอยุธยา พร้อมด้วยพระนางสร้อยดอกหมาก และสำเภาสี่ลำ พระเจ้าสายน้ำผึ้งและพระนางสร้อยดอกหมาก เดินทางสิบห้าวันจากเมืองจีนสู่กรุงศรีอยุธยา พระเจ้าสายน้ำผึ้งเสด็จลงจากสำเภาตรงปากน้ำแม่เบี้ย มุ่งสู่พระราชวัง ทรงสั่งให้จัดตำหนักซ้ายขวาแต่ทรงไม่สะดวกมารับพระนางสร้อยดอกหมากด้วยพระองค์เอง โปรดให้เท่าแก่ขึ้นเรือพระที่นั่งมารับพระนางเข้าราชวัง ทว่าพระนางสร้อยดอกหมากทรงมีพระประสงค์ให้พระเจ้าสายน้ำผึ้งเสด็จมารับด้วยพระองค์เอง เท่าแก่กลับไปกราบทูลพระเจ้าสายน้ำผึ้งว่า พระนางสร้อยดอกหมาก ทรงไม่ยอมเสด็จมาหากพระองค์ไม่เสด็จไปรับ พระองค์จึงตรัสหยอกเล่นว่า มาถึงที่นี่แล้วจะอยู่ที่นั่นก็ตามเถิด พระนางทรงทราบดังนั้นทรงเศร้าพระทัยมาก เมื่อพระเจ้าสายน้ำผึ้งเสด็จมารับ พระนางทรงตัดพ้อไม่ยอมเสด็จ พระเจ้าสายน้ำผึ้งจึงตรัสว่า ไม่มาก็อยู่นี่ พอตรัสเสร็จ พระนางทรงกลั้นพระทัยจนสิ้นพระชน และเมื่อชาวจีนทราบว่า พระนางสร้อยดอกหมากสิ้นพระชน พากันโศกเศร้าร่ำไห้ แล้วเชิญพระศพของพระนางมาถวายพระเพลิงที่แหลมบางกระจะ แล้วสร้างวัดขึ้นที่มีชื่อว่า วัดพระเจ้าพระนางเชิง ซึ่งต่อมามีการผิดเพี้ยนเป็นวัดพนัญเชิง ขณะที่คำให้การของชาวกรุงเก่ากล่าวว่า ตำนานเรื่องนี้ต่างออกไป กล่าวโดยสรุปคือ พระนางสร้อยดอกหมากอภิเษกสมรสกับพระเจ้าประทุมสุริยะวงศ์แห่งกรุงอินทรปัตหรือกัมพูชา และพระนางสร้อยดอกหมากในพงศาวดารเหนือ มีพระชนมชีพสั้น ส่วนพระนางสร้อยดอกหมากในคำให้การของชาวกรุงเก่ากลับมีพระชนมชีพสืบมาจนกระทั่งมีพระราชโอรสและพระราชธิดาถวายพระเจ้าประทุมสุริยะวงศ์ แต่เรื่องเล่าในเอกสารทั้งสองนี้ตรงกันก็คือ พระนางสร้อยดอกหมากกำเนิดจากจันหมากตำนานพระนางสร้อยดอกหมากในพงศาวดารเหนือถูกนำมาผูกโยงกับการเกิดของวัดพนัญเชิงเป็นตำนานอธิบายเหตุหรือที่มาของสถานที่แห่งนี้ ขณะเดียวกัน ในพื้นที่นอกเมืองทางทิศใต้ของกรุงศรีอยุธยาฝั่งตรงข้ามวัดพนัญเชิงนั้นมีบริเวณที่เรียกว่าตำบลสำเภาล่ม เล่ากันว่า หลังจากพระนางสร้อยดอกหมากทรงกลั้นพระทัยจนสิ้นพระชน แล้วนำพระศพพระนางมาประกอบพิธียังบางกระจะแล้วชาวจีนที่ติดตามพระนางมาจากเมืองจีนพร้อมใจกันเจาะสำเภาเรือเพื่อตายตามพระนางแต่ด้วยกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวจึงพัดสำเภาเรือมาล่มอีกฝั่งแม่น้ำ เรียกบริเวณนั้นว่าสำเภาล่มหากพิจารณาภูมิศาสตร์ของชาวกรุงศรีอยุธยาจากคำบอกเล่าของพระยาโบราณราชธานินสมุหเทศาภิบาลในสมัยรัชกาลที่ห้าอธิบายว่าแผ่นดินตรงที่ตั้งกรุงศรีอยุธยาแต่เดิมไม่ได้เป็นเกาะ แต่มีลักษณะคล้ายแหลมที่ยื่นจากทุ่งหันตราทางทิศตะวันออกไปทางทิศตะวันตกจนถึงแนวแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลมาจากทิศเหนือ แล้วไหลวกลงเป็นแนวทิศใต้ที่นาวัดพนัญเชิงทำให้แผ่นดินคล้ายแหลมนี้มีน้ำล้อมรอบสามด้านแต่ทิศตะวันออกนั้นมีลำรางสายเล็กเรียกคูขือนาไหลจากหัวรอไปบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้าวัดพนัญเชิง ครั้นในสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชา โปรดให้ขุดขยายคูขือหน้าให้กว้างกว่าเดิมเมื่อนานเข้าก็ทำให้สายน้ำเดินคูขือหน้าไหลเชี่ยวแรงจัดขึ้น กัดเซาะตลิ่งพังกว้างออกไปจนกลายเป็นแม่น้ำป่าสักอย่างที่เรียกทุกวันนี้บริเวณแม่น้ำป่าสักด้านทิศตะวันออกของกรุงศรีอยุธยาที่ไหลเป็นทางตรง กระแสน้ำจะไหลเชี่ยวกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลอย่างคดเคี้ยวจากทิศเหนือแล้วไหลวกลงไปทางทิศใต้กระแสน้ำด้านนี้จะถูกชะลอไม่ให้ไหลเชี่ยวมากเท่ากับแม่น้ำป่าสัก ดังนั้น จุดที่แม่น้ำทั้งสองมาบรรจบกันบริเวณวัดพนัญเชิง จึงเป็นจุดที่กระแสน้ำไหลเชี่ยวและมีปริมาณน้ำมากหากไม่มีความรู้เชี่ยวชาญเดินเรือมากพอก็อาจทำให้เรือล่มบริเวณนี้จึงอาจเป็นจุดที่มีสำเภาล่มมากเนื่องจากจุดที่แม่น้ำมาบรรจบกันดังกล่าวข้างต้นแล้วบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาณวัดไก่เตี้ยพุทธารามตรงข้ามกับตำบลเกาะเรียนซึ่งอยู่ห่างจากวัดพนัญเชิงและตำบลสำเภาล่มมาทางใต้ราวห้ากิโลเมตรสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นจุดที่จอดสำเภาอีกจุดหนึ่งซึ่งพบโบราณวัตถุจากเรือที่จมอยู่ใต้แม่น้ำ อาจมีเรือสำเภาขนาดใหญ่บางลำมาล่มบริเวณนี้จนทำให้ได้รับการขนานนามว่าตำบลสำเภาล่ม ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ว่าในสมัยหลังได้มีการผูกเรือชาวจีนเจาะสำเภาเพื่อตายตามพระนางสร้อยดอกหมากขึ้นมาเพื่ออธิบายที่มาของสถานที่บริเวณนี้เป็นเรื่องเล่าที่ขยายต่อจากตำนานพระนางสร้อยดอกหมาก ตำนานพระนางสร้อยดอกหมากเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับบุคคลหรือเหตุการณ์ที่เชื่อกันว่าเป็นเรื่องจริง แต่อาจเป็นการผูกตำนานขึ้นภายหลัง เพื่อให้มีความเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ของสถานที่แห่งนั้น ย้อนเรื่องเล่าความเชื่อแม่น้ำสามแยกอาถรรพ์หน้าวัดพนัญเชิง ที่มีเรือขนาดเล็กและขนาดใหญ่ล่มเป็นประจำทุกปี เป็นข่าวที่สร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้ที่เดินเรือเป็นอย่างมาก ภายหลังเกิดการร่มครั้งที่สองในเวลาห่างกันเพียงสองวัน บริเวณสามแยกกลางแม่น้ำเจ้าพระยา และแม่น้ำป่าสักจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เหตุการณ์ครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ตรงแม่น้ำหน้าวัดพนัญเชิงวรวิหาร ส่วนอีกครั้งวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ที่ณวัดบางกระจะ ซึ่งทั้งสองวัดอยู่ไม่ห่างกันมาก โดยหลายคนคาดการณ์ว่า สาเหตุเกิดจากกระแสน้ำไหลเชี่ยว ประกอบกับตรงบริเวณนั้น เป็นสามแยกกลางแม่น้ำ ที่มีแม่น้ำป่าสักและแม่น้ำเจ้าพระยา ไหลมาบรรจบกัน ทำให้เกิดน้ำวน ที่เป็นอันตรายต่อการเดินเรือ แม้หลายคนจะเชื่อมุมมองในเชิงวิทยาศาสตร์ แต่อีกมุมหนึ่ง ก็มีความเชื่อของชาวบ้าน ในพื้นที่วัดพนัญเชิงวรวิหาร จนมีการขนานนามว่า เป็นสามแยกอาถรรพ์หรืออาถรรพ์กลางวน เริ่มจากความเชื่อที่ว่า ใต้น้ำมีถ้ำลึกลับตั้งอยู่ หากเรือลำไหนแล่นผ่านตรงจุดนั้นพอดี ซึ่งเป็นจุดน้ำวน จะเกิดเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ เรือจะถูกดูดลงข้างใต้ ซึ่งชาวบ้านในบริเวณนั้นรู้กันดีว่า หากต้องแล่นเรือผ่าน ต้องจุดธูปบอกกล่าวเสียก่อน เพื่อให้การเดินทางปลอดภัย โดยก่อนหน้านี้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้เกิดเหตุเรือล่มตรงจุดสามแยกอาถรรพ์อยู่หลายครั้ง ส่วนใหญ่เป็นเรือลากจูง และเรือขนสินค้า ที่อยู่ดีๆก็จมลงสู่ข้างใต้ หลังจากเรือแล่นผ่านบริเวณนั้นนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องเล่าความเชื่อแม่น้ำสามแยกอาถรรพ์ที่หน้าวัดพนัญเชิง โดยได้โยงเข้ากับเรื่องราวของพงศาวดารเหนือ ตั้งแต่สมัยก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นเป็นราชธานี ดังได้กล่าวแล้วข้างต้นนั่นเอง และก่อนจากกันไปในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานเปิดตำนาน และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ